มากต้องใช้ความพยายามอย่างมากต้องใช้ความช่วยเหลือจากพระเจ้าอย่างมากทีเดียวแต่ว่าการอธิษฐานอย่างประจำสม่ำเสมอทุกทุกวันโดยพระคุณของพระเจ้าแม้ว่าลูกเราจะพลาดจะไปจะไกลยังไงก็ตามช่วงวันหนึ่งลูกเราจะกลับมาอยู่ในทางของพระเจ้ายังไงถ้าเราพาลูกเรามาที่โบสถ์จะปลอดภัยโดยเฉพาะมาที่โบสถ์SILA จริงไหม ประการที่สามนะอันนี้ข้อ8ที่เรา อ่านข้อ8 1 2 3แล้วเรามาที่ทูลขอพระเจ้าทูลว่าข้าแต่พระเจ้าขอบุรุษของพระเจ้าผู้ซึ่งพระองค์ทรงใช้มานั้นปรากฏแก่ข้าพระองค์เขาสอนสั่งสอนข้าพระองค์ว่าข้าพระองค์ นั้นเป็นสิ่งหนึ่ง ที่พ่อแม่ทุกคนควรจะอธิษฐานพระเจ้าได้โปรดช่วยสอนลูกด้วยว่าลูกควรจะสอน ลูกของข้าพระองค์คนนี้อย่างไร ประทานปัญญาให้กับข้าพระองค์ประทานความอดทนให้กับข้าพระองค์ประทานความเข้าใจให้กับข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์เองเนี่ยจะทำยังไงกับลูกคนนี้ที่พระองค์ได้มอบหมายซึ่งเป็นเหมือนอย่างรางวัลเป็นเหมือนอย่างของขวัญมรดกที่พระองค์ให้กับพวกเรา นะครับ ประการที่สามสุดท้ายครับ พระเจ้ามีแผนการสำหรับอะไรครับบุตรนะครับพระเจ้ามีแผนการสำหรับบุตร บุตรยังไงครับ เราอ่านพร้อมกันครับ1 2 3เพราะเด็กคนนี้จะเป็นพวกนาสีแด่พระเจ้าตั้งแต่เกิดมา เขาจะเป็นคนเริ่มช่วยกู้คนอิสราเอลให้พ้นจากเงื้อมมือของคนฟิลิสตีนช่วยกู้ เด็กคนนี้แซมสัน เลี้ยงดูให้ดี เอาใจใส่ทั้งตัวคุณและคุณพ่อคุณแม่จะต้องระวัง แล้วคุณลูกโตเนี่ยคุณต้องพยายามให้หนีจากทำไมครับ นิโกล เพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีแผนการที่พระเจ้าเลือกไว้พระเจ้ากำหนดไว้ที่ต้องการที่จะช่วย กู้คนชนชาติของพระเจ้า พระเจ้ามีแผนการ สำหรับ ลูกของพวกเราทุกคนเราต้องยอมรับว่าไม่มีอะไรที่เกิดมาโดยฟลุกบังเอิญ ไม่มีการบังเอิญการฟลุกแต่ทุกอย่างในชีวิตของเราที่เราเชื่อในพระเจ้าอยู่ในพระเจ้าเราเกิด บังเกิดใหม่ในพระเจ้าพระเจ้ามีแผนการสำหรับชีวิตของครอบครัวเราและลูกของพวกเราแต่ละคน พระเจ้าอาจจะเรียกเราลูกเราในอนาคตเหมือนอย่าง ที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมโมเสสและให้โมเสสเติบโตขึ้นและช่วยกู้ชนชาติอิสราเอลจากอำนาจของฟาโรห์พระเจ้าอาจจะเลือกลูกของเราเป็นเหมือนอย่างโยเซฟที่ อะไรครับเตรียมช่วยนะ เหลือคนเป็นจำนวนมากให้อดอยากจากการกันดารอาหารพระเจ้าอาจจะเลือกลูกเราเหมือนอย่างมารีที่ตั้งครรภ์เขาคิด พระผู้ช่วยให้รอดนะ คือพระเยซูและบังเกิดในโลกนี้พระเจ้าอาจจะเรียกเหมือนเรียกเป็นจอห์นเดอะแบปติสที่มาเตรียมทางให้กับพระคริสต์หรือซามูเอลที่มาช่วยอิสราเอลให้เขาพ้นจากอำนาจของฟิลิสเตียพระเจ้าอาจจะเรียกพวกเราลูกเราให้เราเป็นนักเทศน์ในหนึ่งคนในอนาคตที่นำคนมาเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าอาจจะเรียกลูกเราให้เป็นวิศวกรเพื่อเราเองจะสามารถเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ในท่ามกลางนักวิศวกรด้วยกันพระเจ้าอาจจะเรียกเราให้เป็นหมอเพื่อเราเองจะสำแดงความรักของพระเจ้าทางด้าน ในการอธิบายเนี่ยเขาพูดถึงในการอธิบายว่าครับ อาชีพอะไรที่มีอิทธิพลนะ มากนะบางคนบอกมากที่สุดที่ในการแสดง ความรักของพระเจ้าเขาบอกหมอ ไม่รู้จริงเท็จยังไงอาจารย์เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยิน นะเพราะอันนี้ไม่หมายถึงหมอรักษาพยาบาลนะ พระเจ้าจะเรียกลูกของเราเนี่ยให้เราเป็นครูเพื่ออบรมสั่งสอนและสอดแทรก นะให้นักเรียนของพวกเราเป็นคนดีของสังคมพระเจ้าอาจจะเรียกลูกเราเนี่ยมีแผนการให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่จะเป็นพยานให้คนที่มีความรู้การศึกษาที่อยู่ในนาซาพระเจ้าจะเรียกเราลูกเราให้เป็นตำรวจเพื่อเราเองจะยืนยันในฐานะที่เราเองรักษาความสงบสุขและเป็นตำรวจที่สัตย์ซื่อโดยเฉพาะในเมืองไทยพระเจ้าอาจจะเรียกลูกเราให้เป็นมิชชันนารีในการที่นำข่าวประเสริฐออกไป ในอนาคตก็ได้ พระเจ้ามีแผนการไม่ได้ฟุกที่เกิดขึ้นสำหรับลูกของพวกเรา พระเจ้ากับบุตรหนึ่งพระเจ้าประทานบุตรให้กับพวกเราครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับของประทานนี้ สำหรับรางวัลนี้สำหรับมรดกนี้ ให้เรามีท่าทีไม่ใช่ว่าโอ้โห แย่โอ้ยอะไรอย่างนั้นนะเริ่มต้นใหม่นะสองพระเจ้าประทานบางอย่างเพื่อเราเองจะให้กับบุตร และประการสุดท้ายพระเจ้ามีแผนการสำหรับอะไรครับ สำหรับบุตรของพวกเราให้เราก้มศีรษะลงอธิษฐาน